อาตมาจะขอถวายพระพร ในจริตหกประการ ที่พระมหาบพิตรมีพระราชประสงค์ แต่ว่าเวลาการที่เนิ่นช้ามาอาตมานั้นไม่ได้บันทึกเสียงถวาย ตอนนี้ก็เพราะว่าคอไม่ดี พูดเสียงไม่ออกไม่สามารถจะบันทึกได้เป็นเวลานาน มาในโอกาสนี้เสียงพอจะใช้ได้บ้างแต่ก็ยังไม่ปกติ เห็นว่าสมควรจะบันทึกถวาย ได้แล้วจึงบันทึกถวายมา สำหรับจริตหกในตอนนี้อาตมาจะขอปรารภเรื่องราคะจริต ที่พระมหาบพิตรเคยตรัส ว่าบางคนเขาเข้าใจว่าตัวเขาเองไม่มีราคะจริต ความจริงคำว่าราคะจริต ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นผู้ใคร่ในกามารมณ์เสมอไป ทั้งนี้ก็หมายถึงว่าบุคคลใดก็ตามยังมีความพอใจในรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย การสัมผัสเป็นที่พอใจอย่างนี้เป็นต้น ก็ชื่อว่าบุคคลเป็นผู้มีราคะจริต เมื่อคำว่าราคะจริตหมายถึงว่าการรักสวยรักงามเป็นต้น นี่ได้หมายความว่าเป็นผู้มักมากในกามารมณ์ มีคนส่วนใหญ่ถ้ากล่าวคำว่าราคะจริต ก็มักจะมีความเข้าใจว่า ตนเองจะเป็นผู้มักมากในกามารมณ์จึงจัดว่าเป็นราคะจริต ความเห็นเช่นนี้ยังมีการพลาดจากความจริงไปมาก ก็เป็นเหตุให้บุคคลนั้นมีความประมาทคิดว่าตนเป็นผู้ไม่มีราคะ ดังนั้นในการที่พระมหาบพิตรทรงมีพระราชประสงค์ ต้องการจะให้บันทึกเฉพาะจริตต่อจริตหรือว่าจริตหนึ่งต่อหนึ่งเทปอาตมาเห็นชอบด้วย สำหรับราคะจริตนี้เป็นอันว่าพอจะเข้าใจได้ ว่าคนใดก็ตามถึงแม้ว่าไม่มีความรู้สึกทางเพศ ถ้ายังมีความต้องการรูปสวย ภาชนะสวย ดอกไม้มีลักษณะสวยอย่างนี้เป็นต้น ก็ยังชื่อว่ามีราคะ ในประการหนึ่งอารมณ์ใด ที่ปรากฏว่าอารมณ์นิ่งอยู่ในความพอใจในกามารมณ์ อารมณ์นั้นยังจะถือว่าเป็นผู้ไม่มีราคะจริตไม่ได้ ต้องอาศัยการสัมผัสเป็นสำคัญ ถ้าความสัมผัสและการยั่วเย้าทำให้เกิดขึ้นไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ มีอารมณ์ด้านจากกามารมณ์จริงๆอย่างนี้จึงจะใช้ได้ สำหรับท่านที่มีอารมณ์ด้านจากกามารมณ์โดยอำนาจของธรรมะ ก็จะต้องมีข้อเปรียบเทียบอีกข้อหนึ่ง นั่นก็คือไม่มีอารมณ์โทสะเข้ามาเจือปน เมื่อคนที่ไม่มีราคะจริตจริงๆตัดความรู้สึกในเพศได้จริงๆก็ต้องตัดโทสะร่วมกันได้ด้วยทั้งนี้เพราะว่าเป็นองค์ของพระอนาคามี นี้ต่อไปนี้อาตมาจะขอปรารภเรื่องราคะจริต ที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรได้ทรงตรัส ว่ามีกรรมฐาน11อย่างควบคู่กัน เป็นผู้เข้าทำลายหรือประหัตประหารราคะจริต สำหรับกรรมฐาน11อย่างนั้นอาตมาจะขอย่อลงมาเหลือเป็น2คือ1กายคตานุสติการพิจารณากายว่ามีแต่อาการ32คือผมขมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น และทุกส่วนของร่างกายองค์สมเด็จพระจอมไตรให้พิจารณาว่าเต็มไปด้วยความสกปรก คำว่าเห็นสกปรกเป็นของน่าเกลียดอย่างนี้เป็นลักษณะของอสุภกรรมฐานอีก10อย่าง อาตมาจะไม่จำแนกแต่ละอย่างแต่ขอถวายพระพรแบบรวบๆทั้งนี้เพราะว่าพระมหาบพิตรทรงมี ความเข้าพระทัยดีแล้วในเรื่องนี้ แต่ว่าพระมหาบพิตรทรงมีความสงสัย และแคลงใจ ในด้านการพิจารณากายว่าจะทำอย่างไงจึงจะเห็นว่าร่างกายสกปรก นี่เป็นส่วนที่มหาบพิตรทรงมีความสงสัยมาก แล้วก็จะรู้สึกว่า เห็นด้วยไม่ได้ที่พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสตรัสสั่งว่าหรือว่าจริตของผมจะไม่ตรงกันอันนี้อาตมาก็ขอถวายพระพร ว่าข้อนี้เป็นความจริง เรื่องการที่จะทำลาย นิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งก็ดี หรือจะทำลายกิเลสจุดใดจุดหนึ่งก็ดีซึ่งเป็นจุดใหญ่ อันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาให้มุ่งจริตเป็นสำคัญ อย่างบุคคลผู้มี พุทธจริต เป็นบุคคลที่มีความฉลาดมาก อาจารย์อย่างนี้อาตมาเคยประสบมาในสมัยที่เคยฝึกร่วมกัน ว่าเขาผู้นั้นไม่สามารถจะเจริญในอสุภกรรมฐานได้ และไม่สามารถที่จะเจริญในกายคตานุสติได้ ทั้งนี้เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เคยเตือนท่านผู้นั้นว่าเธอไม่เหมาะสมที่จะไปพิจารณาอสุภกรรมฐาน ทั้งนี้ก็เพราะว่าจริตของเธอไม่เหมาะสม สำหรับพระมหาบพิตรก็เช่นเดียวกัน อาตมาพิจารณาแล้วเห็นว่า พระมหาบพิตร มีพระจริตไปในด้านพุทธจริตเป็นสำคัญ และนอกจากนั้นก็มีศรัทธาจริตเจือปน ผสมอยู่ที่มีกำลังมาก หากว่าจะมาพิจารณาในด้าน อสุภกรรมฐานและกายคตานุสติกรรมฐานย่อมจะเห็นยาก หากว่าจะทรงตรัสถาม ว่าถ้าไม่สามารถจะ ใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐาน อย่างนี้อารมณ์สมาธิจะมีผลไหม อาตมาก็ต้องขอถวายพระพร ว่าสมาธิมีผลแน่ ไปตามสายของโลกียฌาน แต่ในเมื่ออารมณ์สมาธิจะก้าวเข้าสู่โลกุตตรฌาน ในขั้นพระโสดาบัน ก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กายคตานุสติกรรมฐานและอสุภกรรมฐานเป็นกำลังใหญ่ ต่อเมื่อกำลังใจเข้าก็ก้าวเข้าไปสู่สกิทาคามี ตอนนี้กายคตานุสติกรรมฐานกายสุภกรรมฐานเริ่มมีบทบาทเล็กน้อยพอสมควรไม่มากนัก ถ้ากำลังจิตก้าวเข้าสู่ พระอนาคามีมรรค ตอนนี้มีความสำคัญต้องใช้กายคตานุสติและสุภกรรมฐานเป็นกำลังใหญ่ ควบคู่กับพรหมวิหารสี่ ตอนนี้ก็เพราะว่าพระอนาคามีจำต้องตัดราคะคือความกำหนัดยินดีในเพศ และปฏิฆะอารมณ์กระทบกระทั่งแห่งจิต ตอนนี้พระมหาบพิตรจะทรงตรัสถาม ว่าถ้าไม่ฝึกฝนในด้าน ราคะจริตไปแล้วคือไม่เจริญอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐานไปในตอนต้น บุคคลที่จะก้าวเข้าสู่เป็นพระอนาคามีจะไม่มีผลหรือ ทั้งนี้ธรรมาภาพก็ต้องถวายพระพร ว่าการเวลาเป็นเรื่องสำคัญ ว่าการนำอารมณ์จิตเข้าก้าวเข้าสู่ในความเป็นพระโสดาบัน ย่อมมีกำลังมากกับฌานโลกีเพื่ออารมณ์ทรงตัว นี่ตอนที่จิตจะก้าวเข้าสู่พระสกิทาคามี ย่อมเป็นของไม่ยาก เมื่อเข้าถึงก้าวเข้าสู่เป็นพระสกิทาคามีมรรคในตอนนี้ก็ใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐานมากขึ้น อาศัยที่ฌานเป็นฌานโลกุตระมีอาการทรงตัว จะทำลายความรู้สึกในเพศไปเล็กน้อยพอสมควร เมื่อทรงความเป็นพระสกิทาคามีแล้วคนนี้มีจิตมีกำลังเข้มแข็งขึ้น การจะใช้อารมณ์เข้าประหัตประหารกามารมณ์โดยง่ายกายคตานุสติแล้วสุภกรรมฐานเป็นของไม่ยาก ตอนนี้ข้อเปรียบเทียบก็จะเหมือนกับนักเรียน ที่ศึกษามาตั้งแต่ชั้นอนุบาล แล้วขึ้นประถมปีที่1ที่2ที่3ที่4ถ้าศึกษาตามลำดับนี้จะรู้สึกว่าไม่หนัก ถ้าอยู่โตแล้วเรียนรักก็รู้สึกว่าจะหนักมากกว่า เมื่อคนที่มีความพยายามมีวิริยะอุตสาหะจริงๆก็สามารถทำได้ สำหรับพระราชปรารภของพระมหาบพิตรก็เช่นเดียวกัน ซึ่งทรงถามว่าจะทำยังไง จึงเห็นว่าร่างกายสกปรก พิจารณาแล้วเห็นว่าไม่สกปรก เหมือนกับเอามือไปหยิบของสกปรกมา แล้วก็มันล้างมันก็สะอาด วันนี้การพิจารณาในอสุภกรรมฐานก็ดี ในกายคตานุสติกรรมฐานก็ดี องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงปรารภ ว่าต้องพิจารณากายของตนเองด้วย พิจารณากายของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนอกจากตัวเองด้วย พิจารณาวัตถุธาตุต่างๆด้วย ว่าเป็นสิ่งสกปรก ที่ทรงตรัสว่าสมมติว่าเอามือไปหยิบอย่างอื่นมามันเป็นของสกปรก แล้วล้างเสียมันก็สะอาด ในส่วนที่หยิบ ขอให้พระมหาบพิตรทรงพิจารณา ว่าส่วนที่หยิบเป็นของสกปรกนั้นมันเป็นอะไร เป็นวัตถุธาตุหรือว่าเป็นร่างกายส่วนชิ้นส่วนของร่างกายของคนและสัตว์ ถ้าเป็นวัตถุธาตุองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถเจ้ากล่าวว่าตั้นธาตุดินถ้ามันเป็นของแข็ง ธาตุดินมีสภาวะสกปรก ถ้าเป็นของเหลวก็จัดว่าเป็นธาตุน้ำ ก็แสดงว่าน้ำสกปรก นี่สำหรับธาตุดินกับธาตุน้ำนี่ในร่างกายมีหรือเปล่า มีดินไหมหรือว่ามีน้ำไหม เมื่อมาพิจารณาเห็นธาตุดินกับธาตุน้ำ ในร่างกายมี เมื่อส่วนใดที่มีความเข้มแข็ง สิ่งนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นธาตุดิน ถ้าส่วนใดเป็นของเหลวในร่างกายส่วนน้ำองค์นั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรเรียกว่าธาตุน้ำ นี่มาพิจารณาธาตุดินกับธาตุน้ำในร่างกายของตนเอง ว่าธาตุน้ำส่วนไหนในร่างกายที่ไม่สกปรก ถ้าจะบ้วนน้ำลายออกมาเคละ ถ้าจะบ้วนน้ำลายออกมาน้ำลายในปากอมได้ แต่ว่าหัวบ้วนออกมาแล้วทุกคนพากันรังเกียจว่าน้ำลายสกปรก ก็ต้องถอยหลัง เข้าไปพิจารณาน้ำลายว่าเป็นของอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นของอยู่ในร่างกายก็แสดงว่าส่วนของร่างกายมีความสกปรก ถ้าจะสั่งน้ำมูกออกมาน้ำมูกออกมาจากร่างกาย แล้วก็พิจารณาว่าน้ำมูกที่สกปรกหรือสะอาด เมื่อพิจารณาไปแล้วก็เห็นว่าน้ำมูกสกปรก ต้องถอยหลังคิดว่าน้ำมูกที่มาจากไหน ถ้าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมาจากร่างกาย ทุกคนก็ทราบว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสกปรก อันนี้ก็ต้องทวนคิดว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอยู่ที่ไหน หันอีกทีเห็นว่าอยู่ในร่างกาย มีส่วนย่อยแค่นี้ ถ้าพิจารณาแล้วก็เห็นว่าส่วนที่เป็นน้ำในร่างกายเป็นของสกปรก เป็นของไม่สะอาด ตอนนี้มาพิจารณาธาตุดิน ว่าธาตุดินที่อยู่ในร่างกายเป็นของสกปรกหรือว่าของสะอาด คนถอยหลังสรีระร่างกายภายนอก ส่วนที่มีความสัมพันธ์ที่สุดก็คือหนังกำพร้า หนังกำพร้านี่ปกติจะมีความเกลี้ยงเกลาอยู่ แต่ต้องว่าอาศัยการซึมออกมาจากเหงื่อ เมื่อเหงื่อซึมออกมาจากร่างกายคนทุกคนก็จะต้องยอมรับ ว่าเวลานี้ร่างกายสกปรก แต่ว่าเมื่อร่างกายสกปรกมีความเหนียวเหนอะไปด้วยเหงื่อ ทุกคนก็จะพากันอาบน้ำโดยเช็ดตัวชำระร่างกายให้สะอาด ความรู้สึกว่าสกปรกก็หายไป เมื่อมีความเข้าใจว่าร่างกายสะอาด ถ้าว่าการชำระล้างครั้งเดียวสะอาดตลอดกาลก็ควรจะยอมรับว่าร่างกายสะอาดได้ แต่ถ้าว่าก็ไม่สะอาดจริงเพราะต้องอาศัยการชำระล้างร่างกายเป็นสำคัญจึงมีอาการเช่นนั้น ถ้าร่างกายสะอาดจริงๆตั้งแต่เกิดมาจนวันตายก็ไม่ต้องชำระล้างร่างกาย มีการชำระล้างร่างกายมีการอาบน้ำมีการเช็ดตัวกันตามปกติก็เพราะว่าร่างกายเป็นของสกปรก แต่อาศัยความเคยชินของจิต จึงไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้สกปรก มีความรู้สึกอยู่เสมอว่ามันก็ร่างกายนี้สะอาด ได้ความจริงการพิจารณาว่าร่างกายสกปรกและร่างกายสะอาด นี่ต้องค่อยๆทำไปตามกำลัง คำว่ากำลัง อันนี้อาตมาก็จะขอ ถวายพระพรว่ากำลังของจิตมีความไม่สม่ำเสมอกัน ถ้าจะใช้ในด้านของกำลังฌานโลกี ในตอนนี้พระมหาบพิตร ถ้าหากว่าทรงตำรับตำราต่างๆได้รับฟังมาจากที่ไหนก็ตาม เจนว่าบุคคลผู้ทรงฌานโลกี ยังมีคติแห่งสมาธิไม่แน่นอน ทั้งนี้ก็หมายถึงว่ายังมีอาการขึ้นลงของจิต บางขณะ จิตทรงฌานได้ดี บางขณะอารมณ์ของฌานก็เสื่อมตัวลง หาความทรงตัวแน่นอนไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าจิตของบุคคลผู้ทรงฌานโลกียังมีความไม่มั่นคง ยังมีความโยกโครงจิตยังตกเป็นทาสของนิวรณ์ห้าประการ คืออารมณ์ที่เป็นอกุศล นอกจากนิวรณ์ห้าประการแล้วอารมณ์ที่เป็นอกุศลอย่างอื่นก็ยังมีมาก ที่ยังมีอำนาจเหนือจิต ฉะนั้นตามที่พระมหาบพิตรทรงตรัส ว่าการพิจารณาร่างกายเป็นของสกปรกนี่กับผมเห็นจะทำไม่ได้ เพราะว่าคงจะไม่ใช่จริตของตนอันนี้อาตมาก็ขอรับรอง ว่าจริตของพระมหาบพิตรไม่ตรงกับราคะจริต ความจริงมี แต่ว่ากำลังของราคะจริตมีเพียงกำลังส่วนน้อย กำลังส่วนใหญ่ของพระมหาบพิตร นั่นก็คือพุทธจริตเป็นสำคัญ แล้วก็มีศรัทธาจริตเป็นกำลังหนุนใหญ่ น้ำพระทัยก็ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วย พรหมวิหารสี่ ถ้าการอย่างนี้มีกำลังใหญ่ย่อมไม่สามารถจะมองเห็นราคะจริตได้ง่ายนัก แต่ก็เป็นผลดีเพราะว่าเป็นปัจจัยสำคัญ พุทธจริตก็ดี ศรัทธาจริตก็ดี กำลังพรหมวิหารสี่ก็ดี เป็นกรรมฐานที่มีกำลังใหญ่และมีเป็นกุศลที่มีกำลังใหญ่ ที่สามารถจะนำกำลังใจให้เข้าสู่ความเป็นอริยมรรคอริยผลได้โดยไม่ยาก นี่เป็นอันว่ากำลังของจิตของท่านที่จะพิจารณาในด้านราคะจริต คือพิจารณากายคตานุสติและอสุภกรรมฐานมีความสำคัญ ต้องวัดระดับจิตแต่ความจริงอาตมาก็ดี ดูเหมือนว่าอาจารย์องค์อื่นก็จะมีหลายองค์เหมือนกัน ที่เทศสอนบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เมื่อเขียนบรรดาหลักตำรากันออกมาก็มักจะบอกว่าให้ทำลายอารมณ์ราคะจริตให้หมดไปในอันดับของฌาน มีการพูดแบบนี้ก็ตมาและการเขียนก็ตาม ตอนที่พระมหาบพิตรทรงตรัส ว่าเป็นของยากเป็นปัจจัยอาตมามีความรู้สึกตัว ว่าการเขียนตำราก็ดีการแนะนำบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ก็ดีผิดจากพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ได้พิจารณา ว่าคนที่จะรับฟังนั้นเป็นคนอันดับไหน ทั้งนี้ก็เพราะว่าอาตมาเอง ก็ได้เคยถวายพระพรและกล่าวกับบุคคลทั้งหลายว่าไม่ใช่สัพพัญญูวิสัย แต่ถ้าว่าถึงกระนั้นก็ดีก็ยังแบกความโง่ไปสอนคนอื่น อาตมาขอขอบพระคุณในพระมหากรุณาธิคุณในข้อนี้ที่ทรงเตือน คำว่าเตือนก็หมายความถึงว่าพระองค์ทรงตรัสว่าเข้าใจได้ยาก เป็นการตัดได้ยากในการที่จะตัดราคะ อันนี้ก็ต้องหมายถึงว่าถ้าเป็นกำลังฌานโลกีเขาตัดกันเพียงแค่นี้ คนที่ปฏิบัติเพียงแค่ฌานโลกีจะเห็นว่า ยังมีการสมสู่อยู่ระหว่างสามีภรรยา ยังมีความรักในเพศ ยังมีความโกรธคิดจะประหารบุคคลอื่น ยังมีความหลงในความต้องการต่างๆในด้านวัตถุและบุคคล เป็นอันว่าคนในระดับชั้นได้ขั้นฌานโลกีไม่อยู่ในเกณฑ์ตัดอะไรได้ทั้งหมด คำว่าตัดอารมณ์ยังไม่มีเลยสำหรับบุคคลผู้ทรงฌานประเภทนี้ นี่ฌานโลกีเป็นแต่เพียงระงับอารมณ์ได้เล็กน้อยเท่านั้น ถ้าจะปฏิบัติ ในด้านฌานโลกีในราคะจริต คือใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐาน เอาตามที่ปฏิบัติกันมา ถ้าจะว่าเผยไปตามตำราก็เป็นของยาก เพราะมองเห็นได้ยาก ตามที่ปฏิบัติกันมาจริงๆต้องถอยหลังนึก ว่าการก้าวเลยไปนานๆอาจจะลืมหลังได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระมหาบพิตรทรงติ่งมาให้เข้าใจมีความรู้สึกตัว เมื่อถอยหลังลงไปในอดีต ขณะที่ปฏิบัติกันอยู่ในขั้นกรรมฐานเบื้องต้น อันนี้จะมีความรู้สึกตนอยู่ว่าทรงอารมณ์ดีอยู่ในด้านขณะที่คุมจิตเป็นสมาธิเท่านั้น ในความจริงในเวลาที่ทรงสมาธิจริงๆบางครั้งก็ไม่มีอะไรเป็นผล หรือว่ามีผลมั่งก็เล็กน้อยเท่านั้น คืออารมณ์อาจจะซ่านไปสู่หาความสวยสดงดงาม ตามระหว่างเพศและสีสันวรรณะของวัตถุ ในความรักในวัตถุ ในสวดทรงของวัตถุในสีสันวรรณะของวัตถุในกลิ่นของวัตถุก็ตาม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนหรือสัตว์ก็จัดว่าเป็นราคะจริต นี่ในบางครั้งที่ทรงฌานโลกี เวลานั้นกิเลสยังเข้าสิงใจได้ง่ายเป็นของไม่ยาก บางคราวขณะที่ทรงจิตเป็นสมาธิทรงได้ดี ระงับตัดอารมณ์ความรู้สึกในความสวยสดงดงามของคนและสัตว์และวัตถุทั้งหมด ข่มใจได้ปกติก็ทรงสมาธิได้แนบสนิท เมื่อเวลาที่จิตถอนออกมาจากสมาธิ อารมณ์แห่งการรักในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส และความสัมพันธ์ระหว่างเพศมันก็ยังเกิดขึ้นมาอีก อันนี้แสดงว่า บุคคลที่ทรงจิตในด้านฌานโลกีไม่มีอะไรดีจริงๆ หาความดีที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ แยกคุมอารมณ์ได้ไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรส คือระงับไม่ใช่ไม่พอใจหยุดไปเฉยๆ เหมือนกับเครื่องจักรกลที่กำลังวิ่งอยู่รถที่กำลังวิ่งอยู่ แต่อยู่ๆก็ถอด ก็เหยียบเบรกกดไว้เฉยๆเครื่องยังเดินแต่ไม่เพลาวิ่ง ข้อนี้ก็เปรียบเทียบได้กับคนที่กำลังทรงจิตอยู่ในฌานโลกีหรือขั้นพระโสดาสกิทาคา ทั้งสามประเภทนี้ยังไม่สามารถจะตัด อารมณ์ของราคะจริตได้ เรายังอยู่ในอำนาจของราคะจริต แต่ว่ามีอารมณ์จิตยับยั้งตามขั้น สำหรับท่านที่ทรงฌานโลกี ก็จะพึงยับยั้งได้แต่ชั่วขณะที่ทรงจิตเป็นสมาธิเท่านั้น เมื่อจิตไม่ทรงสมาธิก็สามารถจะละเมิดพรหมจารีได้ หมายความว่ามีความเกลียดกลัวในกามารมณ์ ดีไม่ดีก็ทำกาเมสุมิจฉาจารก็ยังได้ เพราะท่านผู้ทรงฌานโลกีจริงๆ ก็ยังไม่มีอารมณ์ สามารถจะคุมศีลได้เป็นปกติ ฉะนั้นอารมณ์จิตของท่านผู้ทรงฌานโลกีจริงๆยังมีอาการขึ้นลงอยู่มาก ยังไม่มีการทรงตัว หากว่าจะพิจารณาในขั้นฌานโลกี ตามที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัส พิจารณาถอยหลังในด้านการปฏิบัติ ก็เพียงให้มีการฝึกจิตยับยั้งว่าเวลานี้ เราจะหยุดความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ยับยั้งอารมณ์ความใคร่ในกามารมณ์เสียชั่วคราว ข่มใจยังไม่ได้ตัดใจ ไม่ได้เพียงข่มใจเข้าไว้พิจารณาหาความจริงเพียงแค่ด้วยความลำบากลำบากสักหน่อย หมายความว่าคิดว่า ร่างกายเป็นของไม่ดีร่างกายเป็นของสกปรกจะเปรียบเทียบกับอสุภกรรมฐาน คือพิจารณาคนตายกับสัตว์ตายมีสภาวะเหมือนกัน เมื่อร่างกายเขาสกปรกได้ร่างกายเราก็สกปรกได้ ต่างคนต่างก็มีความสกปรกสม่ำเสมอกันไม่น่าจะพึงปรารถนาซึ่งกันและกัน